วันนี้เรา จะนำเสนอเรื่องการ ทำให้พริกติดผลดก หลังจากเก็บไปแล้วครับชุดนี้ก็ เมื่อเราเก็บไปแล้วบางส่วนก็ยังมีอยู่ เราก็จะใช้นี่ครับน้ำหมัก จุลินทรีย์ ฮอร์โมนไข่ ซึ่ง ทำได้ราคาไม่มากครับไข่หนึ่งฟอง ผสมกับ ผงชูรส และใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ ผสมลงไปสัก สองช้อน และจะใช้กะปิ สักหนึ่ง หนึ่งช้อน ชาก็ได้ผสมกันก็ เอามาหมักไว้สัก ครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือน เมื่อเอามาฉีด หรือลดลาดโคนต้น ก็จะทำให้พริก ออกดอกผลตลอด แบบ นี้ครับ ก็จะออกมาได้ตลอด ช่วงนี้แมลงก็จะเริ่มมาแล้วครับ เราก็อย่าลืมไล่แมลง ถ้า ทำน้ำหมักไล่แมลงอยู่ เรื่อยๆ เอามาฉีดพ่น ทุกๆ สองสาม วันต่อครั้ง จะดีมากถ้าขยันครับเพราะว่าถ้านานไป เป็นอาทิตย์ แมลงก็จะมาก่อกวนทำให้รักษา อย่างพวกเพลี้ยไฟลายแดงหรือเชื้อไวรัสต่างๆ ที่แมลงเช่นแมลงหวี่ขาวนำมาปล่อยไว้ จะดูแลได้ยาก ก็ดกดีครับพร้อมทั้งมีดอกอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราใช้ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ก็มีหน้าที่ช่วย สะสมอาหารทำให้ดอกผลไม่หลุดร่วง ขั้วเหนียว จึงได้ทำให้พริกหรือพืชผลทุกชนิด ดก นี่ก็เป็นหญ้าขึ้นแทรกมาครับ เราจะไม่ใช้ ฮอร์โมน ก็ได้ครับ แต่เราต้องบำรุงดินให้มีสารอาหารดีๆ เช่นการ หมัก มูลสัตว์ กับใบไม้แห้งหญ้าแห้งไว้ก่อนนำพริกมาปลูกสักสองเดือน ก็พอให้มีสารอาหารเช่นไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ก็มีบางส่วน ในดินเหนียวจะมีธาตุโพแทสเซียมอยู่ทั่วไปครับ น้ำทะเลก็ยังมี โพแทสเซียม แต่ดินทรายอาจจะไม่มีดินทรายดินร่วนปนทราย เราต้องหาวัสดุ ที่มีธาตุโพแทสเซียม มาใส่ ผลผลิตก็ ถ้าเราดูแลดีก็ดีตลอดครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ การใช้ฮอร์โมนลดราดช่วยให้พืชผัก หรือผลไม้ ติดดอก ไม่หลุดร่วงง่ายๆติดผลดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ